น้ำเรายังไม่มีเลยทำยังไงดีอะแต่นู่นไงมาแล้ว นี่คันนี้มาส่งน้ำแบบน้ำใสๆเลยแม่เอาลูกบอลหน่อยครับลูกบอลสีๆอยู่ตรงนู้นน้องโปรดรอเล่นน้ำแล้วน้ำอันเดิมเป็นอะไรครับน้องโปรด
แล้วอันเดิมมันเหม็น
มันเป็นขุ่นๆใช่ไหมนี่
ใช่ ที่ดิน
วันนี้เราสั่งแบบรถ6ล้อแบบมาเติมน้ำ แบบรวดเร็วเลยพี่ปื้มตื่นหรือยังอะ
รถสามล้อ เสร็จแล้วที่
รถ6ล้อมาเติมน้ำให้เราเลย
เพื่อนไอหลอดขี่รถ
ขี่รถน้องโปรดเหรออุ้ย
ไม่ใช่
รถมีเสียงด้วยรถมีเสียงภาษาญี่ปุ่นด้วย
ไอหลอดขี่จากไอยาไฟฟ้าก่อนน้ำ
เหรอนี่มาแล้วมาแล้ว
ว้าวจอเรียนเลย
รถมีเสียงด้วยเสียงญี่ปุ่นด้วย รถมีเสียงญี่ปุ่นด้วย เอาจระเข้เอาผีเสื้อไปรอเลย เดี๋ยวรอลูกบอลด้วยนะ นี่มีลูกบอลสีรอเลย น้ำมาแล้ว นี่มีสองรูด้วย แล้วโปรดรอน้ำแล้ว โอเค น้ำใสน้ำใสไหม
อาจจะโตมาเลย
นี่เดี๋ยวเราจะลอยขึ้นน้ำอย่างรวดเร็วเลย น้ำอุ่นเลยเหรอ น้ำใสไหมครับน้ำใสไหมครับ ใสมากเห็นพื้นเลยอ่ะ ปกติน้ำที่บ้านเราจะไม่ใสแบบนี้นะเพื่อนๆโอ้โห พี่เปิ้มตื่นมาเล่นน้ำเลยอ่ะเพื่อนๆ โอ้ สนุกไหมครับสนุกไหมครับ
รถ
รักษาน้ำดีๆนะทุกคนห้ามฉี่ใส่นะ
โอเค พ่อเสียใจสาเก่า
อ๋อแต่ก่อนพี่เปิ้มฉี่ใส่ฐานเก่าใช่ไหมเลยน้ำเหลืองเลยใช่ไหม ห้ามฉี่ใส่แล้วนะน้ำใสแบบเนี้ย ใสมากๆเลยเพื่อนๆนี่ เดี๋ยวเราเพิ่มความแรงน้ำหน่อยนี่เราโปดไปเลยแรงแล้วไป โอ้ โอ้ แรงไหมแรงไหม
ไม่แรงเลย
ไม่แรงเลยเหรอ
แต่มันแรงมาก แรงมาก
พ่อถ้าเป็นพ่อถ้าเป็นบ้านเราเปิดนะเราเปิดตั้งแต่6 โมงเช้ายัน6 โมงเย็นเลยอ่ะ นี่ เราสั่งมาเพื่อสระว่ายน้ำนะครับ ชนหัวก็ได้
ได้แล้วนะ
ไปเลยจระเข้ชนน้ำพุเลย เอาเข้าไปเข้าไป โอ้ น้องโปรดเข้าไปบ้าง อ้าว <laughs> ติดเสื้อกันให้พี่ปื้ม
จับลูกบอลให้
โอ้โดนชนแล้วล้มเลยอ่ะแรงมาก โอ้ อีกนิดเดียวเองจะเต็มแล้วเพื่อนๆไวมาก เร็วมาก
ทำแล้วว่ะ
จะเต็มแล้วอ่ะแป๊บเดียว
ยาฮู
<laughs> นี่นะครับรถ6ล้อคันหนึ่งเราคิดว่าจะเต็มสระไหมครับ
เต็ม
เต็มใช่ไหมรถ6ล้อคันหนึ่งเต็มเลยนะ <laughs> แรงไหมน้องโปรด แรงมาก ใกล้เต็มแล้วใกล้เต็มแล้ว พอจับหน่อยแรงมาก เออ <laughs> เหมือนปืนเลยอ่ะ สู้ไหวอ่ะสู้ไหวปืนใหญ่เลยนะ
สู้ไม่ไหวอ่ะ
ถึงขอบขาวหรือยัง ถึงแล้วพอแล้ว โอ้โห รถคันหนึ่งเหลือเฟือเลยอ่ะ ยังเติมได้อีกอ่ะน้ำเราล้นแล้วอ้าว
เรามาเล่นอันนี้กันดีกว่าใครกระโดดน้ำกระจายมากที่สุดชนะ
น้อยที่สุดดีกว่าเอาน้อยที่สุดเอาน้อยที่สุดอ่ะยืนพร้อมกันเลยแล้วพ่อจะตัดสินครับ
น้อยที่สุดชนะ
กระโดดน้ำกระจายน้อยที่สุดนะ1 2 3โดดครับ อุ้ยโอเคพ่อจำได้แล้วพ่อ memory ไว้ละพี่ปื้ม 1 2 3ไม่เอาไม่เอาโดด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 ห้ามหย่อนขา1 2 3น้องโปรดกระโดดน้องโปรดกระเด็นน้อยกว่า ใช่พี่ปื้มกระเด็นกระจายขึ้น
รอบนี้สลัดก็คือใครกระโดดน้ำเพื่อนใครกระโดดกระจายน้ำก่อนชนะ
ใครกระโดดน้ำกระจายเยอะที่สุดชนะโอเคได้ เดี๋ยวพ่อขอถอยก่อนครับ ไม่งั้นกล้องต้องเปียกแน่ทีละคนนะทีละคนเอาใครก่อนใครก่อน
เอาหมดก่อน
เอาโปรดก่อนน้องโปรดก่อน1 2 3โอ้ยโอเค พี่เพิ่มบ้าง
ตัวกระโดดไฟเสีย
โอเค1 2 3พี่ปื้มชนะ
เพื่อใครชนะ
พี่ปื้มชนะ
อันนี้คือ
นี่
รอบนี้ก็คือ
รถจะไปแล้วนะ
ใครกระโดดไกลไกลที่สุดชนะ
ใครกระโดดไกลที่สุดชนะเหรอโอเค
ไม่เจ็บ
กระโดดไกลนะกระโดดไกลนะ โอเคนี่ห้ามขาห้ามแตะพื้นจอดจอดยืนอยู่กับที่ น้องโปอยู่ตรงนี้นะโอ้ กระโดดแล้วก็ตีขามาได้ มาเลย1 2 3เอ้ <laughs> รถหกล้อไปแล้วนะรถน้ำไปแล้วนะ พร้อมกันใครดำน้ำนานที่สุดพร้อมยัง หายใจก่อนนะฟังพร้อมกัน1 2 3โอ้ยใครครับใครครับใครครับ
กูจะหมดแล้วนะ
ใครครับใครครับโอ้โห โอ้ พี่ปื้มชนะแล้วโอ้โห พี่ปื้มชนะแบบใสๆเลยอ่ะพี่ปื้ม กั้นหายใจได้นานกว่า โอเคครับวันนี้ก็พาเพื่อนๆมาดูสระน้ำใสๆของเรานะเพื่อนๆนี่บ้านเพื่อนๆน้ำใสแบบนี้ไหมครับบ้านเราน้ำไม่ใสแบบนี้นะครับเราต้องสั่งน้ำมาใส่เนาะโอเคเจอกันใหม่คลิปหน้าครับ
บ๊ายบายสวัสดีครับ